คือคลิปมันอัดไม่จบเว้ยทุกคนไอ้เหี้ยมันตีป้อมพี่แตกเลยเว้ย ไอ้เหี้ยคือคือคลิปมันหลุดเว้ย ไม่คือคลิปมันหลุดเว้ย ไอ้เหี้ยเบื่อชิบหายเลยพวก Android อ่ะ ไม่พี่ใช้ Android เว้ยแล้วมันอัดหน้าจอแล้วมันหลุดเว้ยไอ้เหี้ยอย่างคอกเลย Android โอ้ยไอ้เหี้ยกูเบื่อชิบหายใช้ Android ไอ้เหี้ยกูไม่น่ากดใช้ Android อัดหน้าจอเลย ไม่ใช้ Android อัดหน้าจอเว้ยทุกคนเออคือมันหลุดเออมันจะไปตีป้อมกูไหมเนี่ยถ้ามันถ้ามันตุยอ่ะมันตีป้อมทีเดียวพี่ก็แตกแล้วมั้งอ่ะ เออ ไอ้เหี้ยเป็นกลายเป็นการเป็นคลิปสองเลยสองคลิปเลยไอ้เหี้ยอย่างคอกเลยไม่มันมันเป็น Android เว้ยพี่เบื่อพวก Android อย่างนี้แหละ ไม่ใช่เบื่อของคนอื่นนะครับเบื่อ Android พี่นี่แหละพี่ใช้ Android ไง ไอ้เหี้ยพี่ใช้ Android อัดหน้าจอไงเออแล้วมันภาพมันไอ้นี่เว้ยแล้วกดผิดเว้ยแล้วมันไปไปไปกดโดนไอ้เนี่ยน้องเข้าใจปะ ไปโดนปุ่มที่มันอ่านหน้าจออ่ะแล้วมันอ่านหน้าจอหายเว้ย เออ ไอ้เหี้ยโคตรรั่วเลยเว้ย เออ โง่มึงหนีอย่างเดียวเลยเหรอไอ้คอกโอ้ flicker ด้วยอ่ะเรียบร้อยไอ้เหี้ยมึงไปตีป้อมกูทีเดียวก็แตกเลยนะไอ้เหี้ยอย่างลาบเลยเว้ย เนี่ยดูดิมึงดูดิน้องๆหน้าจอใหม่ด้วยไอ้เหี้ยซื้อซื้อหน้าจอแม่งต้องหลายบาท ซื้อหน้าจอมาต้องหลายพันไอ้เหี้ยซื้อมาหน้าจอมาสองพันนะครับ ง่ายๆเลยไอ้เหี้ยหน้าจอใหม่นะเว้ยหน้าจอสองพันแต่อย่างคอกเลยไอ้เหี้ยแล้วบอกเกรด A เกรด A เหี้ยอะไรเกรด A คอกเลย ไอ้มึงมึงเกรด A หรือมึงเกรดคอกวะไอ้เหี้ยกูซื้อมาต้องสองพันนะหน้าจอไอ้เหี้ยสภาพหน้าจอให้กูอย่างนี้เหรอวะ มึงให้หน้าจอเขาคอกแบบนี้กูมาเหรอวะไอ้คอก ไอ้เหี้ยแล้วมึงให้กูซื้อหน้าจอสองพันทำไมวะ ไอ้เหี้ย Android เนี่ยมันเป็น Android น้องระบบ Android ไม่ค่อยดีหรอก พี่ซื้อหน้าจอมาต้องสองพันเว้ยแต่ดูดิมันให้หน้าจอพี่มา ไอ้เหี้ยโคตรกระจอกอ่ะไอ้พวก Android ก็อย่างนี้แหละครับอืม คุณภาพต่ำครับพวก Android ครับ อืม ไอ้เหี้ยแล้วบอกเกรด A ไอ้สัตว์เกรด A เหี้ยอะไรมึงดูดิสไลด์ภาพยังภาพยังจึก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 จักจักอยู่เลยไป ไม่ภาพมันจะภาพมันจะสะดุดนะครับภาพมันจะงึ้ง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 อะครับ นี่แหละครับ Android ครับไอ้พวก Android อะโคตรน่าเบื่อ อืม โทรศัพท์มันถูกครับพวก Android ครับไม่กี่พันก็ซื้อได้แล้วครับ อืม คุณภาพต่ำครับพวก Android ครับแต่แต่แต่พี่ใช้ Android ก็จริงนะพี่ยอมรับเลยแต่ว่า บวกนี้ช็อตนี้กูไม่หนี บวกช็อตนี้กูไม่หนี โอ้ยมึงหนีรัวๆเลยเว้ย ไอ้เหี้ยมึงหนีรัวๆเลยเว้ย เออมึงหนีรัวๆเลยเว้ยไอ้คอก ไอ้เหี้ยอย่างคอกเลยว่ะไอ้เหี้ยกูหนักกูใช้ Android เนี่ยไม่กูใช้ Android นะมึงยังแพ้กูอ่ะ มึงกูใช้ Android นะเนี่ยไอ้คอกใช้ Android เนี่ยไอ้เหี้ยแพ้ Android ไอ้เหี้ยแพ้โทรศัพท์ Android กูจะรั่ว ไอ้เหี้ย Android ภาพแบบหน้าจอกากเลยอ่ะดูดิไอ้เหี้ยแพ้โทรศัพท์ Android อย่างรั่วเลยไอ้เหี้ยอันนี้เป็นคลิปที่สองนะครับคลิปแรกมันหลุดนะครับก็หน้าจอมันคอกไงน้องมันกดมันพี่กดอัดหน้าจออยู่เว้ยแล้วหน้าจอมันก็หลุดไปอัตโนมัติอ่ะเออกูอัดหน้าจออยู่อ่ะแล้วมันก็ปิดหน้าจอกูอัตโนมัติอ่ะ มันมันตัดคลิปพี่อัตโนมัติอะครับมันคิดว่าหน้าจอคอกไหมไอ้เหี้ยซื้อหน้าจอมาสองพันแล้วได้หน้าจอคอกๆอย่างเงี้ยน้องนน เออ ไอ้เหี้ยหน้าจออย่างคอกอะครับน้องๆแล้วมึงให้กูบอกตำแหน่งอะไรมึงเองแหละโอ้โหแล้วโทรศัพท์มันก็ช้าไอ้เหี้ยแล้วมันเป็น Android ไงน้องๆมันช้าไง เออ เออแต่แต่เครื่องนี้พี่พี่ใช้มานานแล้วนะครับ เครื่องนี้พี่ใช้มาประมาณแปดปีแล้วนะครับ เครื่องเนี้ย เออ Android เครื่องนี้พี่ใช้มาแปดปีนะครับไอ้เหี้ยรีแม่งเลยมันไส้ว่ะ ไอ้เหี้ยแพ้แพ้เครื่อง Android กูเหรอเอารีแม่งเลย แม่งแพ้ Android พี่เว้ย แพ้ Android เราต้องรีมันนะครับ ดูดิน้องๆระบบอย่างอืดอะครับ เออปรับภาพได้ไม่ได้เท่านี้พวก Android เห็นปะเนี่ยน้องน้องดูดิปรับภาพได้อย่างต่ำอะดูดิ particle ไม่โคตรต่ำอะปรับได้ไม่สุดเว้ย เออน้องได้ยินเสียงจิ้งหรีดไหมโคตรเสียงดังเลยไอ้เหี้ยไม่ใช่จักรจันทร์อะ ไอ้เหี้ยมันร้องเหี้ยอะไรของมันก็ไม่รู้จักรจันทร์อะ เฟกหมอกเปิดไม่ได้ด้วยดูดิ เฟกหมอกเปิดไม่ได้นะครับ กระโครงสูงเปิดไม่ได้นะครับ อย่างคอกครับ เออเหี้ยอย่างคอกเลยเว้ย เหี้ยระบบ Android แม่งอย่างคอกอะครับ ไอ้เหี้ยดูดิโอ้เข้ามาส่อง story กูไอ้ไอ้คอกเฮ้ย อืมเหี้ยอย่างคากอะดูดิกดแม่งก็ไม่ติดอย่างคอกอะครับ นี่แหละครับ ระบบ Android ครับน้องๆอย่าไปหาซื้อใช้นะ